สถานการณ์ของคุณ มันนะคะ ความคิดของคุณกับการกระทำของคุณนะคะ มันจะค่อนข้างย้อนแย้งกันนะ โดยรวมแล้วเป็นอย่างนั้นหมดเลยนะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วมาแล้วล่ะค่ะนะคะ มันมีไพ่ Eight of Wands มานะคะ ไพ่ใบนี้นะจะบอกว่าสำหรับบางคนอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ อาจจะเริ่มต้นความรักใหม่ก็เป็นไปได้ หรือไม่อาจจะเป็นเริ่มต้นความรักใหม่กับคนเก่าก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ อืม มีไพ่ Seven of Cups เกิดขึ้นนะคะ คือการลังเลใจนะคะ การที่ไม่แน่ใจ การที่ยังไม่ตัดสินใจนะคะ อืม นี่คือสถานการณ์หลักๆนะคะ และมันมี The Fool มาด้วย เป็นนะ เป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งค่อนข้างที่จะสำคัญ คือ ภาพสรุปของคุณเมื่อเดือนที่แล้วนะ คือคุณก็เป็นอิสระจาก ใครบางคนนะคะ มีความสุขกับ อืม ความโสดของคุณ เห็นไหมอ่า ฉันยังไม่เลือกใคร อาจจะมีคนมาเป็นตัวเลือกให้เยอะแยะเลย คุณก็ไม่เลือกใครนะ คุณมีความสุขกับการอยู่เป็นโสดของคุณนะคะ แต่ อืม มันจะมีแต่นะคะ ในความคิดของคุณน่ะ ฮะ มี The Strength เกิดขึ้นนะคะ The Strength ในที่นี้นะ อาจจะหมายถึงคนเก่าคนเดิมก็ได้ ที่มันยังตกค้างอยู่ในสมองคุณนะคะ คุณคิดถึงใครบางคนนะคะ ถ้าเป็นผู้ชาย คุณก็จะเหมือนสิงโตตัวนี้แหละนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณแน่ คุณรู้สึกว่าคุณแบบ ไม่ยอมใครแล้วล่ะ แต่ทำไมผู้หญิงคนนี้ช่างมีอิทธิพลกับความคิดของคุณมากๆ ประมาณอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคือผู้หญิงนะคะ คุณก็จะคือผู้หญิงที่กำลังควบคุมสิงโตอยู่คนนี้แหละ คือนะคะ จะต้องมีความพยายามประคับประคองจิตใจของตัวของคุณนะคะ ให้มันผ่านช่วงเวลาในแต่ละวันไปได้อย่างยากเย็น เนื่องจากว่าคุณน่ะ คิดถึงคนคนนี้มากๆนะคะ อืม คนใดคนหนึ่งในความคิดของคุณนะคะ ที่คุณเคยนะ พูดคุยกันวางแผนกันให้สัญญิงสัญญากันอะไรต่างๆมากมาย นี่คือภาพภายในจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ คุณนึกถึงใครบางคนที่คุณเคยนะ ให้คำมั่นสัญญาต่อกันนั่นเองนะคะ